หากท่าน ได้รับการปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรม จากนายจ้างก็ดีจากเจ้าของสถานประกอบการก็ดี จ่ายค่าแรงน้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำ นะครับไม่จ่ายค่าล่วงเวลา ทุกคน ซึ่งทำงานจ้างเอารัดเอาเปรียบ สำนักงานนี้ช่วยเหลือท่านได้ว่านายจ้างไล่ท่านออกอย่างเป็นธรรมหรือไม่เป็นธรรม ซึ่งท่านสามารถจะได้ค่าชดเชย สำนักงานทุกคนเนี่ย จะต้องกองทุนทั้งตัวนายจ้างเองความพร้อม ในการที่จะเข้าสู่ตลาดแรงงาน ในสาขาใดสาขาหนึ่งแต่ท่านอยากจะมีความรู้เพิ่มเติมฝีมือแรงงานก็สามารถเติมเต็มให้ท่านได้แล้วเรายังมีอัตราค่าจ้างตามมาตรฐาน ทำงานแล้วโรงงานนี้มันฝุ่นมากไปหรือเปล่าสุขภาพเราไหม มีสารเคมีซึ่งถ้าสูดดมทุกวัน
หนึ่ง
ขอเสียงปรบมือให้กับพิธีเปิดนะคะกระทรวงแรงงานพบประชาชนด้วยค่ะ
โอ้โห
สร้างงานสร้างอาชีพเพิ่มรายได้ในวันนี้ค่ะ
ขอบคุณแลนด์มาร์คตึกคอมพลาซ่าด้วยนะครับถือว่าเป็นสายสัมพันธ์ผูกมั่นใจซึ่งกันและกัน
จะได้จำได้เอ๊ะ กลุ่มเยาวชนน้องๆนะคะที่พิธีเปิดกระทรวงแรงงานพบประชาชน
ที่โต๊ะ